ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หลับไหล นางนั่งลงข้างกายเซียนหยวนโม่เจ๋อจับมือเขาลูบท้องนางเบาๆ เจ๋อ เจ้ารู้สึกหรือไม่ลูกของพวกเรา แม้ไม่มีข่าวคราวของบัวทองโบราณ แต่ข้าจะลองใช้วิธีอื่นเช่นกัน รอเพียงรวบรวมสมุนไพรวิญญาณพวกนั้นได้แล้ว ข้าจะลองหลอมโอสถขจัดปราณบัวดำภายในกายให้เจ้า นางพูดเสียงเบา บอกแผนการของนางให้เขาฟัง แม้ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นแล้วจะหลอมโอสถได้หรือไม่ โอสถนั้นจะขจัดปราณบัวดำในกายเขา และทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ แต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็ต้องลองสักครั้ง จากนั้นนางช้อนสายตามองไปข้างหน้า เห็นแสงสีทองกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นเลือนลางตรงน้ำพุวิญญาณ นางประหลาดใจเล็กน้อยจึงลุกขึ้นและเดินไป ครั้นอยู่ข้างๆน้ำพุวิญญาณแล้ว นางอดมองใบบัวสีทองขนาดเล็กที่อยู่กลางน้ำพุวิญญาณ ด้วยความแปลกใจไม่ได้ แปลกมีใบบัวสีทองได้อย่างไร นางพึมพำเสียงเบามองใบบัวสีทองขนาดเท่าเล็บมืออย่างสงสัย น้ำพุวิญญาณนี้เกิดขึ้นในห้วงมิติ ปราณวิญญาณกลางน้ำพุวิญญาณค่อนข้างเข้มข้น น้ำพุมีคุณสมบัติในการชำระล้างตนเอง แม้ได้รับบาดเจ็บและลงแช่น้ำพุ บาดแผลบนร่างกายจะสมานกันอย่างรวดเร็ว หลังจากชำระล้างในวันต่อมาแล้ว น้ำพุจะกลับมาใสสะอาดดังเดิม ตักดื่มได้เช่นเดียวกัน แต่น้ำพุวิญญาณนี้กลับไม่เคยมีสิ่งใดปรากฏ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงใบบัวสีทองขนาดเล็กจ้อยเลย ใบบัวสีทองหรือ นางพลันชะงักค้างนึกถึงเรื่องที่ตอนนั้นโยนบัวทองซึ่งโม่เฉินทิ้งไว้ให้ ลงไปในน้ำพุวิญญาณ บัวทองที่รับจากบันไดเซียนในปีนั้นแม้จะล้ำค่ากลับไม่ใช่บัวทองโบราณ กระนั้นมีกลิ่นอายของบัวทองโบราณอยู่ภายใน ปีนั้นนางย้ายบัวทองเหล่านั้นมาปลูกในห้วงมิติ เม็ดบัวเหล่านั้นก็ถูกเก็บไปแจกคนด้วย เพียงแต่ใบบัวของใบบัวทองที่รับในตอนนั้นเป็นแค่ใบบัวธรรมดาไม่เหมือนใบบัวสีทองขนาดเล็กที่อยู่ตรงหน้านี้ เห็นใบบัวสีทองที่มีขนาดเท่าเล็บแล้ว นางพลันตาเป็นประกายแสงเล็กๆที่สะท้อนจากใบบัวสีทองช่างงดงามเหลือเกิน หากมันโตขึ้นได้จะงดงามขนาดไหน กระนั้นตามที่นางรู้ใบบัวของบัวทองโบราณก็เป็นสีทอง ส่วนบัวเม็ดบัวที่ถูกนางโยนลงน้ำพุวิญญาณ เหตุใดถึงได้โตเป็นใบบัวสีทองเช่นนี้เล่า นางเอื้อมมือไปประคองใบบัวทองไว้ในฝ่ามือ มันไม่มีรากไม่มีก้าน มีเพียงใบบัวสีทองขนาดเล็กเท่านั้น เมื่อวางใบบัวกลับลงกลางน้ำพุวิญญาณแล้ว นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นล้มเลิกความคิดไป ช่างเถอะคิดไม่ออกก็อย่าเพิ่งไปคิดเลย เฟิงจิวกลับถึงข้างกายเซียนหยวนโม่เจ๋อช่วยเขาจับชีพจร หัวคิ้วกลับขมวดเข้าหากันเล็กน้อย สีหน้าจริงจังขึ้นหลายส่วนเช่นกัน ร่างกายของเขาอยู่ในสภาวะหลับลึก กอบกับปราณบัวดำเหล่านั้นภายในกายยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลเสียต่อร่างกายเขาเท่านั้น หากไม่ใช่เพราะมีโอสถของนางคุ้มครองชีพจรหัวใจของเขาไว้ เกรงว่าคงรักษาชีวิตเขาเอาไว้ไม่ได้แล้ว เดิมทีเพียงให้เขาอยู่ในห้วงมิติทว่าวันนี้มาตรวจดูอาการของเขาแล้ว กลับทำให้นางจำต้องตัดสินใจ นั่นคือใช้เตียงน้ำแข็งเหมันพันปีตรึงปราณบัวดำในกายเขาเอาไว้ขณะเดียวกันก็ให้ร่างกายเขาอยู่ในสภาวะหลับไหล ที่นางไม่ใช่เตียงน้ำแข็งเหมันพันปีตั้งแต่ต้น เป็นเพราะเขาฝึกบำเพ็ญเคล็ดวิชาน้ำแข็งเหมันอยู่แล้ว อีกทั้งพอร่างกายเจ็บป่วยเพราะเหมันพันปีต่อให้หายดีแล้ว นางก็ไม่อยากใช้ไอเย็นของเตียงน้ำแข็งเหมันพันปีตรึงปราณภายในกายเขากระนั้น ตอนนี้คล้ายกับไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้ว ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก อาจยังไม่รู้ นางใช้จิตรับรู้ควบคุมทุกอย่างในห้วงมิติ ย้ายเตียงน้ำแข็งเหมันออกมาจากมุมหนึ่งข้างใน จากนั้นย้ายเซียนหยวนโม่เจ๋อขึ้นไปนอนบนนั้น สุดท้ายนางหยิบโอสถเม็ดหนึ่งจากในห้วงมิติ ป้อนใส่ปากเซียนหยวนโม่เจ๋อ แล้วจึงหยิบเข็มเงินออกมาฝังจุดลมปราณใหญ่ต่างๆบนร่างกายเขา ทำทุกอย่างเหล่านี้เสร็จแล้ว นางถอนหายใจออกมาเบาๆเสียงหนึ่ง ครั้นมองเซียนหยวนโม่เจ๋อครั้งหนึ่งแล้ว นางค่อยออกจากห้วงมิติ กลับไปพักผ่อนในเรือน สามวันหลังจากนั้น วันนี้เฟิ่งจิ่วตื่นตั้งแต่เช้า เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการคัดเลือกเจ้าเมืองของเขตทั้งสี่แล้ว ฉีคังโดดเด่นมากในบรรดาผู้ได้รับการคัดเลือก นางย่อมต้องไปดูความคึกคักหน่อย สำหรับผู้ฝึกบำเพ็ญในเมืองหลิงเซียนแล้ว วันนี้เป็นวันที่คึกคักที่สุด และใครหลายคนรอคอยที่สุดเช่นกัน ชาวบ้านทั่วทั้งเมืองล้อมรอบลานกว้างตั้งแต่เช้า รอคอยการคัดเลือกในรอบสุดท้ายมาถึง ในการคัดเลือกเจ้าเมืองของเขตทั้งสี่นั้น สถานที่ทำการคัดเลือกรอบสุดท้ายอยู่ตรงใจกลางของเขตทั้งสี่ บนแท่นเซียนวิญญาณใจกลางเมืองหลิงเซียน แท่นเซียนวิญญาณขนาดใหญ่เป็นทรงกลม ยื่นขยายออกไปรอบข้างโดยมีแท่นเป็นศูนย์กลาง ระยะทางหนึ่งร้อยมี และมีความสูงจากพื้นประมาณสองมี ทำให้ทุกคนรอบข้างสามารถมองเห็นทุกสิ่งบนแท่นได้ ทูตทั้งสี่ที่ส่งมาจากสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์นั่งอยู่บนแท่นสูงแล้ว นอกจากนี้พวกเขาแล้ว ฝั่งซ้ายและฝั่งขวายังว่างไว้ให้เจ้าเมืองของเขตทั้งสี่ สี่คนที่รับชัยชนะในท้ายที่สุดสามารถท้าสู้กับเจ้าเมืองเขตที่พวกเขาต้องการท้าสู้ได้ มีเพียงสู้ชนะเท่านั้นถึงจะได้กลายเป็นเจ้าเมืองเขตคนต่อไป สิ่งที่ต้องทดสอบในช่วงไม่กี่วันแรกคือความเป็นผู้นำ ความกล้าหาญ และความสามารถในการปรับตัวของผู้สมัคร ผู้ที่สามารถผ่านการทดสอบมากมายและเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ ย่อมเป็นผู้มีฝีมือไม่ธรรมดาในบรรดาคนพวกนี้มีทั้งคนจากตระกูลใหญ่ มีทั้งผู้นำของขุมกำลังและมีหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างด้วยเช่นกัน ถึงขนาดไม่ขาดผู้ฝึกบำเพ็ญพเนจรที่มีระดับพลังโดดเด่นจำนวนหนึ่ง แน่นอนว่ามีคนที่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปอย่างฉีคังด้วย พวกเฟิงจิวมาถึงและนั่งลงบนอาคารสูงตามการจัดการของตู้ฝาน โรงน้ำชาที่เป็นหนึ่งในกิจการของพวกเขาและนางเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก หลังจากผ่านมาหลายเดือนขณะอยู่ในอาคารบนชั้นสาม พวกฉินซินที่อยู่ข้างกายเตรียมน้ำชาและขนม ส่วนนางเกาะขอบรั้วมองไปรอบๆ สิ่งที่สะท้อนสู่สายตา มีแต่ศีรษะคนเต็มไปหมด เลือกสถานที่ได้ไม่เลว เฟิ่งจิ่วขยับริมฝีปาก มองไปทางเหลิงวาแล้วถามว่าใครเป็นคนซื้อที่นี่ เหลิงวายิ้มอย่างอ่อนโยน เป็นตู้ฝานที่เลือกที่นี่และซื้อที่นี่เอาไว้ นอกจากที่นี่แล้ว ตอนนี้เขตทั้งสี่ในเมืองล้วนมีกิจการของพวกเราทั้งหมด เห็นทีอุดอู้อยู่ในกระท่อมริมทะเลสาบนานเกินไปแล้ว ควรออกมาเดินเล่นหน่อยเหมือนกัน เฟิ่งจิ่วยิ้มลุกขึ้น แล้วนอนลงบนตั่งนุ่ม พอที่นี่ค่อนข้างสูง แม้นอนอยู่บนตั่งนุ่มก็มองเห็นแท่นข้างล่างได้ ตู้ฝานเดินออกมาจากข้างนอกแล้ว ในมือถือขนมอยู่ เขายิ้มว่า นายหญิงให้พวกข้าขยายอำนาจลงหลักปักฐานที่นี่ให้ได้มากที่สุด พวกข้าย่อมไม่กล้าชักช้าในเมืองลิงเซียนแห่งนี้ พวกเรามีโรงน้ำชาและมีโรงคณิกา แม้แต่โรงยาก็มีเหมือนกัน เหลือแต่ฉีคังคว้าตำแหน่งเจ้าเมืองเขตทิศตะวันออก ในบรรดาเจ้าเมืองทั้งสี่ก็จะมีคนของพวกเราแล้ว ต่อไปทำอะไรอะไรก็ยิ่งสะดวกขึ้น เฟิงจิวรับชาที่จินซินยกมาให้แล้วจิบคำหนึ่งถามอีกว่า เช่นนั้นเขาจะท้าสู้กับเขตทิศตะวันออกหรือ ข้าคิดว่าพวกเราอยู่ที่ทิศใต้ แล้วเขาท้าสู้กับเจ้าเมืองเขตทิศใต้เสียอีก ครั้นได้ยินดังนั้นตู้ฝานหัวเราะเสียงเบา นายหญิงอาจยังไม่รู้ ก่อนหน้านี้เจ้าเมืองเขตทิศใต้มีระดับพลังเพิ่มขึ้นอีกขั้นแล้ว